สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้ ทะเล เงียบเหงาเป็นป่าช้าเลยค่ะ ไปที่ตกปลาก็ไม่มีคน มาตรงนี้ก็ ไม่มีใครเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เอฟ ซี มองไปทางไหนก็มีแต่น้องเป็ด ไม่มีผู้คนอะไรเลย มีแต่เป็ดกับทะเลค่ะทุกคน และก็ชายหาดที่วังเวงมาก เพราะว่าผู้คนหายไปไหนกันหมดค่ะทุกคน แทนที่วันนี้วันศุกร์นะคะทุกคน แทนที่คนจะมานะคะ แต่ไม่มีค่ะ มีแต่น้องเป็ดของเราค่ะทุกคน นี่ น้องเป็ด โอ้ย โดนคลื่นตีค่ะ โอ้ย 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 โต้คลื่น โอ้ย โต้คลื่นใหญ่เลยเว้ย เป็ดเรา โอ้โห กระเด็นเลย กระเด็น งานนี้ที่มีกระเด็น งานนี้มีกระเด็นค่ะทุกคน คลื่นก็ แรงเหมือนกันนะ เอาน้องเป็ดกระเด็นเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีแต่คลื่นแล้วก็เป็ดค่ะทุกคน ไม่มีอะไรเลย นี่ค่ะเป็ด อย่าไปดิ อย่าไปดิ เออ โดนคลื่นตีแล้ว เอา โต้คลื่นกันใหญ่เลย เอา เอา โทษค่ะ นี่ไม่กลัว คลื่นมาก็ไม่กลัว เอาเลย เอาเลย เขาก็จะหนีเราค่ะทุกคน เราก็จะตามเขา เขาก็จะหนีเรา นี่ค่ะ น้องเป็ดของเราค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน มีแต่เป็ดกับเป็ด ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเจอเขากำลังซ้อมน้องหมาให้ไปเอาคาบของค่ะทุกคน นั่น ไปคาบมาแล้ว เก่งมาก นอนค่ะทุกคน แล้วเขาก็เฟี้ยงอยู่ เขากำลังสอนน้องหมาค่ะทุกคน ให้นั่งแล้วก็ ให้ แล้วก็โยนของลงไปค่ะทุกคน ตุ้ม แล้วรอคำสั่งก่อน รอคำสั่งก่อนนะคะ แล้วก็จะให้หมาไป ลากเอา ค่ะทุกคน นี่ตัวนี้ค่ะ คนละ อุ้ย เก่งมาก นั่นค่ะ ทุกคน ไปเอามาแล้ว เฮ้ เก่ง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  สุดยอดเขาฟังด้วยและตัวนั้นก็นั่งลงค่ะห้ามกระดุกกระดิกถ้าไม่ได้เรียกชื่อเจ้าของ ห้ามกระดุกกระดิกนี่คือวิธีสอนหมาของบ้านเขาค่ะทุกคน นี่ไอตัวนั้นห้ามกระดุกกระดิกถ้าฉันไม่ได้คุยกับนาย นายไม่ต้องยุ่ง นี่ค่ะทุกคน คือความเฉียวฉลาดของเขานะคะทุกคน นั่น ไปแล้ว เขาพาหมาไปแล้วค่ะทุกคน เก่งนะทุกคน นี่ค่ะทุกคนตรงนี้ก็เป็ดอีกแล้ว ทะเลก็ วังเวงมากค่ะทุกคน มีแต่เป็ด กับคลื่นค่ะทุกคน เอาคลื่นอย่าเอา เอา ตรงนี้มีสองตัวค่ะทุกคน <laughs> แม่ชายหาดวังเวงมากค่ะทุกคน พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้มันวังเวงจังเลย วันเป็นวันศุกร์นะ เพราะว่าเขากำลังเหนื่อยกันค่ะทุกคน คือเขารอ รอ วันพรุ่งนี้เนาะวันเสาร์ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ลมแรงมากนะลมแบบนี้แหละแต่ว่าเมื่อวานนี้หนาวกว่านี้ค่ะทุกคน วันนี้ถือว่าไม่หนาวค่ะ ค่ะทุกคนพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้ถึงไม่มีคน ที่ชายหาดนะคะแล้วก็มาลงเล่นน้ำเพราะว่านี่มันก็ร้อนแล้วนะก็น่าจะเล่นน้ำได้แต่ทุกคนมาดูน้ำกันค่ะเนี่ยน้ำน่ากลัวมากค่ะทุกคนน้ำเป็นสีแดงอ่ะทุกคน เนี่ยโอ้โหพี่ว่า ไม่น่าละถึงไม่มีใครมาลงน้ำเลยวันนี้แต่พี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมน้ำทะเลวันนี้มันเป็นสีแดงอะทุกคน มันเป็นเพราะอะไรเนาะ พี่ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรนี่พี่พี่เพิ่งเห็นนี่นะถ้าเกิดมันสกปรกมันก็สกปรกธรรมดาธรรมดานะคะทุกคนไม่ถึงขนาดเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะทุกคน หรือว่ามันเป็นแบคทีเรียจากปะการัง ที่มันตายหรือสาหร่ายที่มันเน่าอะทุกคน นะคะก็จะเห็นเลยว่าเป็นสีแดงอะทุกคน นี่เดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนี่พี่เห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะตอนที่พี่เดินมาถ่ายน้องเป็ดนะคะทุกคน พี่จะเห็นว่าทะเลมันเป็นสีแดงค่ะทุกคน เนี่ย พี่ก็เลยว่ามันเป็นเพราะทะเลสีแดงหรือเปล่าถึงทำให้ไม่มีคนเลยวันนี้ หรือเขาประกาศบอกเหรอว่า วันนี้มันไม่น่าลงเล่นทะเล เพราะว่ามันมีแบคทีเรียเยอะหรืออะไรเพราะว่าพี่เพิ่งมาสังเกตตรงนี้นะคะว่าทำไมถึงไม่มีคนที่ชายหาดเลย เพราะว่าพี่เห็นว่าน้ำนี่แดงมากค่ะทุกคน น้ำมันเป็นสีแดงอะทุกคน เนี่ย แต่ถ้ามองจากกล้องก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่สายตาของเราที่มองนี่มันมันเป็นสีแดงอะทุกคน น้ำเป็นสีแดงค่ะ ก็สมพอแหละที่เขาเอ่ยไม่มาเล่นน้ำกันค่ะทุกคน นี่ หรือว่ามันเป็นเพราะแบคทีเรียหรือเปล่าไม่รู้พี่ก็ไม่ได้ว่าจะสนใจเนาะที่จะไอ้ดูข่าวหรือดูอะไรเนาะเกี่ยวกับน้ำนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นสีแดงค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าพี่เข้าไปใกล้ๆได้อีกหน่อยนึง นี่ค่ะทุกคนนี่ไม่ใช่ทรายนะคะ นี่มันเป็นน้ำค่ะทุกคนที่เป็นสีแดงค่ะทุกคน น้ำมีแต่แบคทีเรีย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับทะเลสีแดงเนาะวันนี้เป็นน้ำทะเลเป็นสีแดงค่ะ ถึงไม่มีคนเลยแล้วก็ทะเลก็วังเวงมากเนาะมีแต่พี่เดินอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนดู โอเคค่ะ ฝั่งนั้นก็มีคนตกปลาพ่อลูกที่เห็นอยู่นอกนั้นก็ไม่มีเลยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน และขอขอบคุณมากสำหรับ เอฟ ซี เก่าและก็ เอฟ ซี ที่เพิ่งกดมาดูพี่นะคะ พี่ขอขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย